ก็สวัสดีครับเพื่อนนี่ครับวันนี้มาที่บ้านโคกเพชรนะครับมาที่บ้านของคุณตา คุณตาชัน เนาะ นี่ครับคุณตาก็เริ่มเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกหญ้าด้วยนะครับนี่หญ้าหวานนะครับ ตาตาตัดแบบนี้เลยนะ
ครับ
เอาไปปลูกแบบยาวๆนี่นะ
ครับไม่ต้องเพาะไม่ต้องทำ
อ๋อไม่ไม่ไม่ตัดสั้นๆนะ
เฮ้ย
โอ้เรามีเยอะเนาะ
ครับ
ตามีเยอะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงเนาะ
ตะมือต้องไปดู
<laughs>
ลองลองเนื้อลองผิดลองถูกอยู่นี่แหละ
นี่ครับคุณตาบอกว่าลองผิดลองถูกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ครับการเป็นการลองก็เป็นการเป็นการลองทำที่ดีนะครับนี่ครับ ไม่เสียหายนะครับทำผิดทำถูกไม่ว่ากันนะครับ
กันดินพังด้วย
โอ้ตาบอกว่ามันกันดินพังด้วยนะครับ
ดีกว่า อย่างอื่น
อืมนี่ครับ แล้วด้านหลังนี่ขุดตรงนี้เลี้ยงปลาด้วยหรือเปล่าตา
ครับ
โอ้
ตะเพียน
ปลาตะเพียนด้วย
ปลาธรรมชาติเลยไม่ใช่ให้อาหาร
อ๋อครับ อันนี้คือผมมาตอนเย็นแล้วครับนี่จะห้าโมงแล้วเพราะว่าผมให้อาหารไก่เสร็จแล้วผมก็ออกมานะครับพอดีเจอตากำลังตัดต้นหญ้าหวานนี้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตคุณตาไปดูไก่นิดนึงเนาะ
ได้เลยครับ
ครับให้ตาทำตัวนี้ก่อนนะครับ
ไปเสร็จแล้วไป
อ่ะตาพาไปดู ใช่ไหม มีเปลนอน ดูไก่ด้วย <laughs> นี่มันออกมาข้างนอกต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแมว
เออเนาะ อะไรก็เอาได้อยู่
โอ้มันนี่
โอ
มันมุดตรงนี้ได้
้ อืม
นี่
อืม
วันนี้มันเป็นเป็นลวดบ่
ครับ เป็นเหล็กอันนี้เป็น
อย่างนี้ตาซื้อมาม้วนเท่าไหร่
เฮ้ยลูกชายซื้อมายังไงไม่รู้นะ
อ๋อ
ตาไม่รู้เลย
ตาไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้ราคานะ
นี่ครับแล้วก็ล้อมแบบนี้ครับด้านล่างเป็นลวดตะข่ายลวดนะครับและด้านบนก็จะเป็นตะข่าย อ่าพลาสติกเนาะ มันลอดออกตรงนี้ได้นะครับ
อือหือหนอ
แล้วตาทำไมไม่ไว้ข้างใน
ต้องต้องเอา
ไม่อยู่หรอกตาต้องเอาไม้เอาอะไรมาทำอ่ะ
แล้วเอามาปักอ่ะ
นั่นแหละต้องเอาไม้มาปัก
ต้องไม้มาปัก ยังไงก็ไม่อยู่
แต่อย่างนี้ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
เพราะว่ามันเป็นลวดนะครับ
อืม
นี่ครับตาก็ลองผิดลองถูกแบบนี้นะครับตาเพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับแล้วก็ปลูกบ้านใหม่ด้วยนะครับ บ้านใหม่เพิ่งเสร็จนะครับ อันที่จริง
ยังไม่สมบูรณ์เลย
<laughs> อันที่จริงตาก็มีบ้านใหญ่อยู่ข้างในแล้วนี่นะ
ลองผิดลองถูกกับ ว่าเนาะ
<laughs> ตามีเงินเยอะใช่ไหม
โอ้ยยังไง
<laughs>
ที่ธกสเขาให้
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ผมคุยกับตาหลายวันแล้วว่าจะมาดูนะครับแต่ตาก็ยังไม่สะดวกนะครับแต่มาวันนี้ ก็ผ่านมานะครับเลยไปแล้วก็กลับรถมานะครับ นี่ครับเราเป็นแบบนี้นะครับทำได้ดีมากเลยนะครับนี่ครับ เป็นโครงเหล็กแล้วก็สันไทยนะครับ ตาก็บอกว่าให้อาหารเสร็จแล้วนะครับ
ครับให้แล้ว นี่
ขออนุญาตเข้าไปดูข้างในได้ไหม
มันเริ่มฟักได้ สองแม่ ทำไม เราต้องต้อง
เปิดเปิดตรงไหน
นี่ต้องต้องรอด
อ๋อต้องข้ามแบบนี้
มีแม่หนึ่งสิบหกตัว
แม่ตัวเดียวสิบหกตัว
ครับ
ให้แม่ไก่ฟักเอง
ตั้งเอง
แล้วก็ทำทำเป็นล็อกอย่างนี้
ครับ
เอาแล้วล็อกทำไมมันเอียงเอียงอย่างเงี้ยตา
อ๋อมันเฉ
มันมันเฉียงเฉียงอ่ะ
อืมไปตามทิศ
<laughs>
ทิศทิศที่สร้างบ้านมันมันเฉเฉมาก็เลยจับทิศ
อ๋อจับที่ตามบ้าน
อืม
อ๋อ
อันนี้ลูกกี่ตัวเก้าตัวมั้ง
อ๋อมีข้างในนี้เก้าตัวด้วย
ครับ
ขออนุญาตเข้านะครับ
ได้ครับ ปีกับปี
นี่ครับ แล้วอาหารน้ำตาให้แบบไหน
ก็ อาหารก็อาหารไก่ชน แล้วก็ข้าวเปลือก
อาหารไก่บ้านทั่วไปนะ
ครับครับ
อาหารเป็นอาหารสำเร็จเนาะ
ครับและข้าวสารรวมด้วยข้าวเปลือกข้าวสาร
อ๋อ อ๋อแล้วก็ข้าวสารด้วยแล้วแล้วล็อกฝั่งนู้นล่ะ
แล้วฝั่งนู้นมัน มันกำลังกกไข่อยู่แล้วก็มีแม่อยู่สองแม่กำลังจะไข่อีกแล้ว
ตาเข้ามา อ๋อตาทำเป็นล็อกหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัว
ครับ
แล้วก็ตัวเมีย ตัวเมีย
สามตัวสามตัว
ตัวเมียสามตัว
ครับ
ต่อพ่อหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
โอ้ตาทำดีจน ตรงนั้นกำลังกกไข่อยู่นะครับ
กกไข่อยู่
นี่ครับ
ยังไม่ฟักเลย
<laughs> กกกี่วันแล้วครับ
ยี่สิบวันแล้ว
ยี่สิบเก้าวันแล้ว ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับยังไม่ไข่
นี่ตรงนี้ก็มีกำลังอยู่ในโอ่ง
นะมีกกในโอ่งด้วย
อืม <laughs> ไม่ตุ่ม
อ๋อมีโอ่งเล็กด้วย
อืมอันนี้แล้วก็ใน
แล้วก็มีแต่แม่ไก่ดูมันแปลกๆนะตา
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรพันธุ์บ้านเราหรือว่ายังไง
ทั้งไก่ตีทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เขาคัดมา
เราเป็นพันธุ์ที่คัดมา
ครับ
แล้วก็มีขอนนอนแล้วตัวเล็กก็จะให้นอนข้างในนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
มีทำขอนนอนนะครับ
ครับ
โอ้ตาทำโครงนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ย เราเนี่ย
<laughs>
นี่เหล็กทั้งนั้นเลย
ครับมันต้องหมดเยอะเลย
เนี่ยแค่อันเนี้ยอันนี้สิบเมตรก็สองพันกว่าบาทแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมเคยไปถามว่าผมอยากได้แบบนี้แหละ
แล้วก็ไอ้ไอ้แผ่นหนึ่งมันเม็ดคูณสองเม็ดใช่ไหมมันสองร้อยยี่
เม็ดอ๋อตาซื้อมาเป็นเม็ดคูณสองเม็ดสองร้อยยี่
ครับเขาถักมาแล้ว
อ๋อ ผมเคยไปถามเขาที่เป็นแบบม้วนน่ะ
เม็ด อืมอันนี้เขาถักมาเป็นตะแกรงเลยเป็นแผ่น
ม้วน อ๋อ ผมเคยถามเขาเป็นแบบม้วนมันเขาบอกว่าม้วนละสองพันกว่าบาทอ่ะ
อ๋ออันนั้นยืดได้เนาะยืดมันยืด
มันมันยืดได้ป่ะ
อันนั้นยืดม้วนได้อันนี้เราทำมาเป็นแผ่น
โอ้อัน โอ้ใช่เนาะมันมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมอันนั้นมันจะเป็นแบบแบบเฉียงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ นี่ครับโอ้สุดยอดนะครับเล้าไก่นี่ อันนี้อยู่ได้หลายสิบปีนะครับนี่ครับ โครงเป็นสันไทยกับสังกะสีเก่า
สังสีเก่า
นิดนึง
ข้างหน้าสังสีเก่าหมด
ข้างบนก็เป็นเหล็กกาวไนนะครับ
ครับ
กันสนิมด้วย โอ้โห ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะเนี่ย
นี่
<laughs>
ทำเอากระชากกระเทินกระชากกระเทินอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ลูกไก่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ด้วยเปล่าตา
ครับนี่แหละพ่ออีกตัวหนึ่ง
แต่นี่มันแดงขามันเขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
ตาก็ไม่รู้นะ
ตาไม่รู้
ลูกเขาเอามาให้เลี้ยง
อ๋อ
เขาเอามาจากลุงของเขาอยู่ที่จอมพระ
อ๋อลุงเขาอยู่จอมพระเข้ามาให้เลี้ยงนี่นะ
ครับ ลุงเวียนเลยที่เจ้าของช้างอะไร
อ๋อ
มีช้างหลายเชือกอยู่
เจ้าของไก่นี่เขามีช้างหลายตัวนะครับเนี่ย ไม่ไม่ธรรมดา
เขาเขาฝากให้มาเลี้ยงให้ เลี้ยงเอาด้วยเขาเอาด้วย
แต่แม่พันธุ์แบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ย
อ๋อนี่ของของลุงเขาเลยลุงเวียนเจ้าของช้างเลย
มันมี มันมีขนแปลกๆครับ
พันไอ้หัวอะไรโหนกๆนะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้โน
นี่ครับดูมันมีขนเต็มหน้าครับเหมือนลิงครับ
แล้วแล้วไอ้โหนกข้างบนเหมือนจะมีงอนงอน
ตัวเมียก็มีหงอนด้วยครับ
<laughs> แต่มันไม่งอนมันเป็นเป็นเป็นขน
มันเป็นขนเหมือนหงอนนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูใกล้ๆนะครับมันเป็นขนเหมือนหงอนนะครับแปลกๆครับผมไม่เคยเห็นนะ
สองตัว
ครับ ไก่ตัวเมียนะครับแต่มีมีขนหงอนเหมือนมันเท่ดีครับ
แปลก
แต่มันแปลกดีผมไม่เคยเห็นนะครับ แล้วตัวเมียตัวเมียสีดำเนี่ยดูที่ก็มีขนด้านด้านข้างด้วย
แขก
นี่ครับมาเจอของไก่แปลกๆนะครับ อืม
เราเราเห็นด้วย
บ้านเราไม่เคยเห็นนะผมไปถ่ายหลายที่ก็ไม่เคยเห็นมีไก่แบบนี้นะ
แต่ท่านก็ไม่เคยเห็น
<laughs> ตาก็บอกว่าไม่เคยเห็นด้วย แล้วก็ วู้เหลาสวยมากเลยนะครับ อยู่น่าจะอยู่ได้อีกหลายสิบปีนะครับยี่สิบปีสามสิบปีนู่นแหละ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณตาชันมากเลยนะครับ
คร
ขอบคุณคัรับคุณตาครับขอบคุณครับ
บ ครับ ครับ
ขอให้ได้ลูกไก่เยอะๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะดูรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาโอเคได้เลย
เอง
อ่าผมชอบดูเอาเองเอาเอง เปิดประตู
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง โอ้ลูกไก่น่ารักเลย กี่ตัวหน้าตาเนี่ยสิบสิบเท่าไหร่นะ
สิบหก
สิบหกตัวโอ้แม่ตัวเดียวสิบหกตัวนะครับ
ฟักเอง
อืม
มัน
ให้แม่ไก่ฟักเองด้วย
ครับหกเองหกเอง ฟักเอง
ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับก็แวะมาดูตาด้วยนะครับในเลี้ยงด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะครับ คุณตาใจดีมากนะครับวันนี้พาเที่ยวชมนะครับ <laughs> ตาก็บอกว่าเริ่มเลี้ยงลองผิดลองถูกนะครับ
ผิดลองถูก
ก็ไม่เป็นไรคนเราก็ แบบนี้นะครับผมเองเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ครับ รู้สึกว่าเราเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ แต่คุณตายังไม่มีไก่เยอะนะครับตอนนี้แต่คาดว่าน่าน่าจะไก่น่าจะเยอะแหละ วิวสวยนะครับตอนเย็นเนี่ย
เราก็จะ
ก็คือตอนเช้าตาก็สับหญ้าให้กินด้วยใช่ไหม
ใช่
สับหญ้าหวานนี่นะ
ครับไม่งั้นก็
อืม
ดึงผักบุ้งมาข้าง ที่นาเนี่ยโยน
ผักผักบุ้งตามนาก็ดึงเอามาให้กินแบบนี้โยนโยนให้กินเลย
ครับ ครับ
โอ้ไม่ต้องสับ
ไม่ต้องสับเดี๋ยวมันพาไอ้ตัวเมียมา
มันจิกพากันจิกกินหมด
มันก็จีบมันจีบตัวเมียมาได้ผักนี่แหละ <laughs> มันล่อตัวเมียได้ไง
<laughs> อ๋อ เอาผักมาแล้วก็มาล่อตัวเมียได้
เออกุ๊ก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 เดี๋ยวตัวเมียวิ่งมาหา
ผมก็เคยสังเกตว่าตัวผู้เวลาได้ของกินเขาจะเรียกตัวเมียมานะ
อืมใช่ใช่ใช่
นี่
แน่นอนแน่นอน
อันนี้จริงครับ
จริง
ผมเคยนั่งสังเกตอยู่ในเล้าผมอะ
อืม พอได้ของพิเศษนะมันไม่กินเองนะ
ครับเขารอตัวเมียมาใช่ไหม
อืม
นี่แหละ
ก็จะเรียก อาบน้ำก่อน
อ๋อนี่อันนี้ก็ควายตาด้วย
ครับ
ลูกเง่
เมียคู่หนึ่ง
ตัวเอาเมียตัว
จะเอาทำแม่พันธุ์
ตัวผู้กับตัวเมียนะ
ตัวเมียทั้งคู่
เอาตัวเมียทั้งคู่
ครับ
แล้วตัวผู้อ่ะ
ไม่มีเดี๋ยว ก็จะหาพ่อพันธุ์ที่ไหนไปมาทับก็ไม่รู้นะแต่มันโตก่อน
อ๋อตอนนี้มันยังยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
โอ้วิวด้านด้านหลังก็ เขียวขจีนะครับ ก็ให้ตาปลูกหญ้าต่อนะครับเพราะว่าเย็นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาดูวิวตรงนี้นะครับ ด้านหลังเล้าไก่นะครับก็จะเป็นคลองเลี้ยงปลานะครับ อยู่รอบๆเล้าไก่เนี่ยครับ ตาก็บอกว่าเอาผักบุ้งไปให้ไก่ด้วยนะครับ เอาละครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปแล้วนะครับ มาดูเล้าไก่นะครับ แบบโครงสร้างแบบเหล็กนะครับ แล้วก็สันไทยคือดีมากนะครับและคุณตาก็ ลองผิดลองถูกนะเริ่มปลูกหญ้านะครับ เพื่อไว้ทำอาหารไก่นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับสวัสดีครับ